สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ผม
แนะนำตัวเหรอ
ผมเซฟครับรับบทเป็นไมโทครับผม
ผมเจดครับผมรับบทเป็นโชกุนครับ
ผมกันครับรับบทเป็นกรีนครับ
อยากรู้ว่า character ของแต่ละคนในเรื่อง อะไรยังไงบ้าง
ก่อนเลยครับพี่โช
ก็ character ของผมก็จะเป็นคนแบบนิ่งๆขรึมๆหน่อยแล้วก็แอบดุนิดนึงในบางเวลาใช่ครับ
ของผมก็จะเป็นคน ขี้เล่นแล้วก็แบบว่า สนุกสนานร่าเริงครับผมแล้วก็ ไม่เน้นแบบว่า ถ้าทะเลาะกันก็จะเป็นคนที่แบบว่าประนีประนอมอย่างนี้ดีกว่า
ส่วน character ของกรีนนะครับก็เอ้ยอย่า
อย่างนี้นะ
<laughs> ขอโทษครับตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น character ของกรีนก็เป็นเด็กที่ชอบเล่นดนตรีครับแล้วก็เล่นตามเพื่อนคนหนึ่ง
อ่
<laughs> ผมขอจูนนึง
เอาแล้ว
ครับ เล่นดนตรีตามเพื่อนคนหนึ่งครับผมกรีนเป็นคนที่สุขุมนะครับแล้วก็ แอบชอบคนคนหนึ่งในวง Evening Sunday แล้วก็คอย take care คอย support คนนั้นตลอดแต่ว่าคนคนนั้นก็ไม่รู้ว่าคิดยังไงกรีนครับ
จริงๆเรื่องเนี้ยเป็นเกี่ยวกับดนตรีด้วยใช่ไหมคือแต่ละคนต้องเล่นเครื่องดนตรีทั้งหมดเลยไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับ ถ้าใช่ครับก็อย่างตัววง Evening Sunday ตัวไมโทก็จะตีกลองครับผมตัวกรีนก็จะเล่นเบสตัวโชกุนนี้เป็นโปรดิวเซอร์ครับ
จะเป็นโปรดิวเซอร์ใช่ครับ
ชื่อดังครับผม
ชื่อดัง
ชื่อดังด้วยนะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นเรื่องในรั้วมหาลัยใช่ไหมคะหรือว่ามีแบบว่านอกจากนี้ด้วย
คือ
อ๋อมันก็นอกรั้วบางซีนเนาะเออเป็นชีวิต
เป็นชีวิตวัยรุ่นนะครับช่วงชีวิตของ
ใช่ครับ
วัยรุ่นของมหาลัยมากกว่าใช่ครับ
วัยรุ่น ใช่ครับ
เราทั้งสามคนนะคะเล่นดนตรีได้ด้วยไหมต้องมีแบบว่าไปเตรียมตัวสำหรับการมารับซีรีส์เรื่องนี้ไหม
ก็ในตัวของพี่เซฟก็เล่นกลองมาอยู่แล้วครับก็
ใช่เคยเล่นดนตรีมาอยู่แล้วครับ
เซียนมาเลยครับผมโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
<laughs> อันนี้ก็เล่นเบสครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นโปรดิวเซอร์ดีแล้วครับ
โปรดิวเซอร์ <laughs> ไม่มันก็เล่นได้แค่บางอย่างแบบนิดๆหน่อยๆครับใช่ครับ
ใช่ นิดๆหน่อยๆ แต่ปกติไม่ได้เล่นอยู่แล้ว
เอาปกติไม่ได้เล่นใช่ครับ
จริงๆเรื่องนี้มีทั้งแบบว่าเมื่อกี้เราคุยกันเนาะความวุ่นวายความจิ้นของเราสามคนจะเน้นไปที่เรื่องอะไร
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
เรื่องนี้มีทั้งความวุ่นวายแล้วก็ความจิ้นเราสามคนน่ะเน้นไปที่เรื่องอะไรในเรื่อง
เน้นเหรอครับ
ผมว่าช่วงแรกๆอ่ะมันเน้น
อะไรมากกว่ากัน
เน้นวุ่นวาย
วุ่นวายไว้ก่อน
ช่วงหลังๆคิดว่าเป็นเกี่ยวกับว่า
มันค่อยๆรู้สึกเข้าไปทีละอย่างทีละอย่างครับ
ใช่
มันวุ่นวายเป็นมุมมองของตัวละครครับก็คืออย่างตัวผมกรีนนะครับก็คอยทำทุกอย่างให้คนคนหนึงแต่เขาก็
ผมใช่ ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราส่วนตัวโชกุนก็
ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย
ฮะ
ประมาณนั้นครับ ส่วนโชกุนก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้ว
แล้วค่ะ
ใช่ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้วใช่ครับ
ตัว ถ้าสำหรับตัวไมโทก็จะเป็นว่าเรา สับสนในตัวเองมากกว่าว่า
ถ้าจะวุ่นวายก็วุ่นวายกับคนคนนี้แหละครับ
อืม
ใช่วุ่นวาย
ใช่คือมันเป็นแบบว่าสับสนว่าไม่รู้จะทำยังไง อะไรแบบนี้มากกว่าต้องไม่อยาก spoil เยอะต้องรอติดตามดูครับผม
เราเป็นตัวทำให้เรื่องนี้วุ่นวาย
ใช่ครับ
แต่จริงๆในเรื่องดูแบบเงียบๆนิ่งๆเงี้ยแต่ตัววุ่นวายสุดละ
เงียบๆแต่ก็
วุ่นวายมาก
ใช่
<laughs>
อันนี้ก็เป็นกุญแจอีกดอกหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
ครับประเด็นครับเปิดตัวเปิดฮะ
ใช่ตัวเปิดตัวเปิด
ของเราเนี่ยเน้น romantic comedy มีแบบ part อื่นด้วยไหม แบบ
ดราม่าครับ
ใช่ครับมีดราม่าด้วย
ถือว่าคู่ของเราค่อนข้างหนักเลย
มี comedy ใช่ คือ
ดราม่าหนัก
คู่นี้จะเป็นสามคนนี้จะเป็นดราม่าครับผมตัว
หนักเลยครับ
เราแบบ
โชกุน
feel แบบรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะลงเอยกับคู่ไหนหรือไม่ลงเอยกับใครเลย
เฮ้ย จะเป็นแบบไหนเราไม่รู้
จะเรียกว่ารักสามเศร้าได้ไหมก็อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้ต้องติดตามดูเพราะว่าแล้วแต่มุมมองใช่แล้วแต่มุมมอง
ต้องอยู่ที่แฟนคลับเนาะเออ
แต่แฟนๆจะได้เห็นเราตั้งแต่ EP 1ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เห็นหน้า
เจอ
เจอเลยเจอเลย
เจอกันเลย
เออเจอหน้ากัน <laughs>
เจอจนเบื่อ <laughs> 10 EP
อ่ะจะบอกว่ามาทุก EP
มาทุก EP ครับผม
มาทุก EP ครับ
มามาครับ
เฮ้ยแอบดูมาเหรอทำไมรู้วะ
เฮ้ย มันก็ต้องมาทุก EP ถ่ายทุก EP เลยนะ
ก่อนถ่ายโทษอ่ะ
อ๋อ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 ใช่ใช่โทษที
ลืมเฉย
มีความแบบว่า ความยากลำบากในการถ่ายเรื่องนี้บ้างไหมอะ
คือ ความยาก
เห็น teaser มาแบบประมาณนึงเหมือนได้ยินเรื่องราวเรื่อง
คือเราไปหลายที่มากครับเราไปทั้งที่ไหนนะที่
เชียงใหม่
เชียงใหม่เชียงราย
แล้วก็ขึ้น
กระบี่
ใช่
กระบี่
ขึ้นรถไฟอีก
ขึ้นรถไฟ
ใช่ครับผม
นั่งรถ นั่งรถขึ้นเขา
อืม
ตั้งแต่เช้า
คือพูดง่ายๆว่าฉากที่เราถ่ายนอกสถานที่เนี่ยยากหมดเลยครับ
ใช่ยาก
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับ
ด้วยแบบว่าสถานการณ์ด้วยอย่างรถไฟก็จะมีเสียงดังอย่างเงี้ยครับมันก็ยากต่อการถ่ายทำเหมือนกัน
แล้วโลหลักๆของเราคือที่ไหนคะกรุงเทพเชียงใหม่กระบี่หรืออะไร
โอ้โลเหรอครับก็จะเป็นห้องซ้อมแล้วก็จะเป็นพวกสถานที่ต่างๆที่เห็นในซีรีส์เลยครับ
ก็จะมีต่างจังหวัดหลายที่
ใช่มีอยู่
ต่างจังหวัดนี่เราไปที่ไหนนะกระบี่
กระบี่กระบี่กระบี่
กระบี่
เขาอะไรนะ
เชียงรายด้วยไม่อันเนี้ยประภาคาร
ประภาคารเหรอ
ประภาคารที่กระบี่
พระปาคารอะไรสักอย่างวะประภาคาร ใช่ไหม
ประภาคารอะไร
อะไรคะ
ขออาคาร
ประภาคารใช่ไหมเออประภาคารเออเออ
ประภาคาร
แต่ว่าพอถ่ายเสร็จแล้วภาพออกมาแบบดูดี
ตรงนู้นสวย สวยมาก
สวยดี
ดูดีมาก
ไหนบอกยังไม่ได้ดู
ใช่ครับ
teaser ครับผมแหม
ดู teaser ป่ะเนี่ยเอ้ยพูดอย่างเงี้ย <laughs> หยอกครับหยอก
ตูจำได้ อ่ะ แล้ว EP 1วันนี้กับแฟนๆเราคาดหวังอะไรบ้าง
คือ
หลังจากที่แฟนๆได้ดูได้ออกไปแล้ว
ก็คาดหวังให้ทุกคนชอบเหมือนที่เราตั้งใจในการถ่ายครับผมก็
ใช่ครับผม
หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
ใช่ครับผมก็คาดหวังเหมือนกันครับผมใช่
ใช่ เอาละเอาละ
ลวนละลวนทีละคน
<laughs> รวนรวน
ก็คาดหวัง พอผู้คนออกไปจากโรงหนังเนี่ยก็คาดหวังให้ทุกคนมีความสุขครับผมกับสิ่งที่เราได้ ผลิตศิลปะให้เขารับชมกัน
ตั้งใจ ใช่
แล้วก็อยากให้เขาแบบดู EP นี้จบแล้วแบบ ตื่นเต้นกับ EP ต่อๆไปอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
คำถามยากนิดนึงถ้าเปรียบเราคู่เราสามคนในเรื่องเนี่ยเปรียบว่าได้เป็นอะไรบ้าง
ได้เป็นอะไรนะ
ดนตรีอะไรดีกว่าเครื่องดนตรีอะไร ความวุ่นความจิ้นความฟินอะไรพวกนี้ของเรามันเป็นเปรียบได้กับเครื่องดนตรีอะไร
ผมเป็นเบสนี่แหละครับ เพราะว่า
หมายถึงของเราทั้งสามคนเนาะ
อ๋อ ทั้งสามคนเหรอ
มันมาคนละแนวกันอะ นี่เบสนี่กลองนี่ไปอีกทางหนึ่งเลย
ถ้าเครื่องดนตรีเหรอ
คือมัดรวมกันเลยใช่ไหมครับ
มารวมกันก็เป็น
ก็มารวมกันนะ
นี่เลย
เอ้ยอันเนี้ยที่มันแข้งดังๆนั่นแหละ
มันเหมือนยังไงอะ
เออ
มันวุ่นดีไงเอ้าไม่เก็ตเหรอเอาช่างมันไม่แป๊กมาก
ฮะ ไม่เอาเป็นกลองดีกว่าเพราะว่ากลองอ่ะมันมีหลายส่วนใช่หลายองค์ประกอบ
หลายองค์ประกอบ
ก็เหมือนว่า อ่า
เอาละ
เอาละแกะเชื่อมโยงมาละก็กลองมันก็แบบว่าแยกประสาทไง ก็พวกเราก็
มีทั้งเท้าทั้งมือ
ไม่เออพวกเราก็เหมือนว่าเป็นชิ้นส่วนของเครื่องดนตรีนั้นที่
อ่า
เสียงไม่เหมือนกันใช้ไม่เหมือนกันแต่ก็รวมกันได้ครับผมนะ
ซึ่ง บางอันเนี่ยก็สามารถเข้ากันได้
อ่า
ไม่แต่ก็ขาดอันไหนอันหนึงไม่ได้เอ่
ใช
อ
อ่ะโอเคฝากดีกว่าค่ะเรื่องนี้มีแบบหลายคนหลายคู่มากอ่ะฝากคู่เราดีกว่าฝากที่เราดีกว่าสามคน
ฝากขี้เรา
โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับก็
เออ
ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับที่เป็นตัวโชกุนไมโทแล้วก็กรีนก็อยากให้ทุกคนติดตามดูนะครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงละมันลุ้นแค่ไหนแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับผม
ใช่ครับ ขอบคุณครับ